สวัสดีค่ะ คุณครูพี่เลี้ยงที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ท่านพอจะทราบไหมคะว่า นักเรียนของพวกเราอยากได้คุณครูแบบไหนกันคะ วันนี้กลุ่มของพวกเรา มีตัวอย่างคุณครูสองท่าน ที่กำลังสอนนักศึกษาในวันนำเสนอ Case Conference มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าทุกๆท่านพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ก็คือวันนี้ค่ะที่อาจารย์นัดไว้นะคะว่าฝึก ได้สามวันแล้วจะมีการ conference case ทีนี้ทั้งกลุ่มอะค่ะอาจารย์ก็เลยลงความเห็นว่าจะเอาเคสเพื่อนนะคะเป็นเคส hypoglycemia ซึ่งเป็นของเพื่อนกนกวันนะคะอาจารย์
ได้ค่ะ อ่ะหนูเล่าเลยค่ะ เคส
เอ่อ เคสชายไทยค่ะ ห้าสิบเอ็ด ปีค่ะอาจารย์ อาชีพรับจ้างค่ะ ศาสนาพุทธค่ะ เอ่อ สถานภาพสมรสค่ะ กะการศึกษาป สี่ ค่ะ สิทธิการรักษาค่ะรัก
เอ๊ะเป็นเคสของตัวเองหรือเปล่าคะเนี่ยเอ๊ะเป็นเคสของตัวเองหรือเปล่าคะเนี่ยทำไมมันไม่ค่อยจะคล่องเลยศึกษามายังอ่านมาเรียบร้อยดีเหรอคะ
รัก เคสตัวเคสตัวเองค่ะ
ทำเองเนาะ
ททำเองค่ะ
อ่าอ่าเอาให้มันคล่องกว่านี้นะ
เอ่อ สิทธิการรักษาค่ะ เอ่อ รักษา ในโรงพยาบาลต้นสังกัดบัตรทองค่ะ เอ่อ อาการสำคัญค่ะ เหงื่อแตกค่ะ แล้วก็ตัวเย็นค่ะ ซึมลงประมาณ สามสิบ นาทีก่อนมาโรงพยาบาลค่ะ เอ่อ vital sign อุณหภูมิ สามสิบหกจุดแปด ค่ะ เอ่อ เพาแปดสิบ ค่ะ หาหายใจ ยี่สิบ ค่ะ บี พี หนึ่งร้อยหกสิบหกส่วนหนึ่งร้อยเก้า ค่ะ ดี ที เอ็กซ์ สามสิบสี่ ค่ะ แซท เก้าสิบเก้า ค่ะ
แซดอะไรคะแซดแซดเรียกว่าแซดเลยเหรอคะแซดนี่ต้องพูดเต็มเต็มอย่างนั้น
ออกซิเจน sat เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ Glasgow Coma Score อี หนึ่ง วี หนึ่ง เอ็ม หก ค่ะ Pupil สาม มิลลิ Acute both eye Motor Power เกรดห้าทั้งแขนทั้งขาค่ะ อัน underlying คนไข้เป็น ดี เอ็ม ค่ะ รักษาต่อเนื่องตามสิทธิการรักษาค่ะ ใช้ใช้อินซูลินค่ะ ฉีดเป็นยาฉีดค่ะ แล้ว ประวัตินี่มีดื่มสุราค่ะ วันละหนึ่งขวด แล้วก็กระทิงแดงสองขวด แล้วก็สูบบุหรี่สิบมวนต่อวันค่ะ เอ่อ เคสนี้น้ำน้ำตาลสามสิบสี่ค่ะ หมอให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กลูโคส แล้วก็ให้น้ำเกลือค่ะ เจาะน้ำตาลซ้ำได้ ได้ห้าสิบสี่ค่ะ แล้วก็ admit ค่ะ ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลค่ะ เอ่อ คนไข้ขาดความรู้ความเข้าใจในการดูแลตัวเองค่ะ แล้วก็เกิดระดับความรู้สึกตัวเปลี่ยนแปลงค่ะ
เอาแล้วเราตั้งข้อวินิจฉัยข้อนี้มันมันมันใช่เหรอคะไหนลองฟังข้อวินิจฉัยของเพื่อนซิอ่ะเพื่อนพอจะมีข้อวินิจฉัยที่ดีกว่านี้ไหมคะเนี่ยลองดูลองดูของเพื่อนสิคะ
ค่ะค่ะ ก็ก็คือจากเคสของของเพื่อนกนกวรรณนะคะถ้าเป็นหนูตั้งหนูจะตั้งเป็นมีภาวะ hypoglycemia ค่ะอาจารย์เพราะว่าแรกรับที่ อี อาร์ นะคะน้ำตาลเขาแค่สามสิบสี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ทราบว่าพอจะได้ไหมคะ
อืมก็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 เข้าท่ากว่าเดิมนะหนูไปลองไปถามเพื่อนอีกทีทำไมเพื่อนได้ข้อวินิจฉัยที่ดีกว่านะ แล้วเคสนี้ ควรจะมี diagnosis อะที่ที่เราคิดไว้เนี่ยปัญหา risk ของคนเนี้ยมีหนูตั้งคิดว่าหนูคิดว่าเขาควรจะเป็นอะไรคะ เราเชื่อ diag แพทย์เขาเลยไหมว่าเขาเป็น hypoglycemia เราเราเชื่อเขาเลยเหรอคะเราเชื่อเชื่อเชื่อที่แพทย์วินิจฉัยเลยเหรอหรือว่าเราเราไม่ต้องคิดเองเลยหรือยังไงคะ อ้าวไม่รู้เคสเดี๋ยวไปสรุปมาใหม่นะคะ แล้วค่าที่บอกว่าค่าน้ำตาลในเลือดต่ำเนี่ยที่ต่ำของเธอเนี่ย ต่ำเท่าไหร่คะ ได้ค้นมาด้วยไหมหรือว่าอ่านแต่เคส เพื่อนทราบไหมคะเพื่อนมีมีเพื่อนที่ที่ที่ค้นคว้ามาไหมคะ
อ๋อ ของของ ของ จากเคสนะคะคือของของเคสนะคะคือต่ำสามสิบสี่ค่ะแต่ว่าค่าปกติของน้ำตาลใน กระแสเลือดนะคะอาจารย์ที่ดูมานะคะก็คือจะประมาณเจ็ดสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะขึ้นอยู่กับเอกสารของแต่ละที่ด้วยนะคะ
อืม โอเค
ค่ะ
อ่ะ เพื่อนหามานะได้ได้ดีนะเคสเราต้องให้ละเอียดกว่านี้นะคะไม่ใช่ว่าไม่ศึกษาเคสมาเลยแล้วเอามาพูดเนี่ยสรุปแบบมันก็จะทำให้มันเคสมันไม่ครอบคลุมการรักษาพวกนี้นะคะนะ อ่าเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวให้กนกวรรณไปค้นคว้ามาเพิ่มเติมนะคะ เคสอย่างเงี้ยพูดเคสง่ายๆเองหนูทำไม่ได้เลยเคสง่ายๆเองหนูทำไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้นะคะ นะเคสมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรซับซ้อนอะไรเลยนะคะนะไปค้นคว้ามาให้มากกว่านี้
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ รับชมคลิปนี้แล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ ไม่ทราบว่าตอนที่เพื่อนๆเป็นนักเรียนอยู่ เคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่าคะ แต่เอ๊ะ แล้วถ้าสมมติว่าเราต้องมาเป็นคุณครู เราอยากเป็นคุณครูพี่เลี้ยงแบบไหนคะ?